ถ้าเดินมาอุ้มเราอุ้มอะไรเที่ยคว่ำแน่
โอ้โหพี่ไอ้ดูตรงนี้นี่น่ากลัวมาก เรามาเดินลุยได้ไงเนี่ย โอ้โห โอ้ยตามแต่เกาะอะไรนั่นนะเว้ยโอ้โหตอนตรงนี้ตามมา
ๆหลังไอ้แค่เสยมานี่โอ้โห
โอ้โห
เที่ยทีมโอ๊ตเข้าป่าไอ้แค่เลย
แป้วเลยโอ้โหใช่แค่มา โอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะปวดเยี่ยวด้วยอ่ะ เขาจะเดิน
โอ้ยโอ๊ตมึงนำเลย
ก็เกาะแขนนี่ไปเกาะเสื่อม อ้าวพ่อมาทำไมเนี่ย
เออจะให้แทนที่จะมาตั้งแต่ทีแรก
<laughs>
ไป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 วิ่งเข้าลงก่อนให้พอไป
อ้าว เออพี่เพชรเขาจะ
จะบอกแล้วให้ไป